เรามาเว้ยเปิดมาแล้ว
เฮ้ยก็ไม่แกล้งกูแน่เลย มึงมาไม่เอามึงแกล้งกู
บอกแล้ว
เฮ้ย
มึงแล้วไม่มีใครแกล้ง มึงอ่ะไม่เอา
อ่าน
อ่านแล้ว
กูคุยกับแม่แล้ว ไม่เอาไม่ได้เดี๋ยวกูตาย
ไอ้คนมึงอ่านก่อน มันอ่านว่า
แกล้งกู
อันนี้มีใครเหรอ
เฮ้ยเอาหาย
เฮ้ย
มา
เอออ่านกันอ่านกัน
อ่านได้อ่าน
เออมันจะกินแล้ว
คุณอะไรอ่ะมึงข้ามไปไหนกันเนี้ย
ไม่ต้องถ่ายแล้วโอ้ยเหี้ยสงสารเขาให้เขาไปที่
ซูมซูมไปที่กล้องเลยซูมซูมซูมเข้าไปมันเขียนอะไร โอ้
ดีจ้า
โว้ ดูดูดูเฮ้ยใช่ใช่ดูไปก่อนดูไป
ชิงชาชิงชา ชิงชาอ่านอ่านอ่าน
อ่านอ่าน
อุ้ยอะไรอ่ะโอ้ย
ขอเลยขอเลยขอเลย
เป็นแฟน
กูตก
ตกลงไหม
ตกลงโอเคจุ๊บตามนั้นจุ๊บจุ๊บนะ
กดกูไม่ว่าตกลงไหมมึงรับดอกไม้แค่นั้นแหละเร็วๆกูเหนื่อยเห็นใจเพื่อนไหมเพื่อนคนไหม
กี่คนเนี่ยกี่คนเนี่ยกี่ศพเนี่ยพ่อ
ให้ให้ตกลงไหมตกลงไหม
เฮ้ยกระดาษดิสัตว์กูร้อนต้องไม่ต้องเขียน
เอาเฮ้ย
ยืนดีกว่ามุมสวยด้วย
ไปแล้วไปแล้วใช่ไหม
เหี้ยมึงได้กินเลยสัตว์โอ้โหเหี้ยได้กินไอ้เหี้ยถือตั้งนานไม่ได้กินเลยสัตว์หิวชิบหายเลย
ขอบคุณ